โอเคครับ กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดต Anime Defender อัปเดต 5.5 ให้ฟังนะครับ โดยวันนี้เป็นวันที่ 31 นะครับ ตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งเซิร์ฟ Discord เนี่ยเขาได้อัปเดต 5.5 มาแล้วนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าอัปเดต 5.5 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งโดยอัปเดตแรกนะครับจะมี Speed Modifier นะครับ ก็คือน่าจะทำให้unit ศัตรูเนี่ยเดินไวขึ้นนั่นเองนะครับ โดยจะมีเป็นคูณ 2 แล้วก็คูณ 3 นะครับ ซึ่งสาย Free to Play เนี่ยก็สามารถปรับเป็นคูณ 2 ได้นะครับ ส่วน สำหรับคนที่มี game pass เนี่ยก็สามารถกดได้ถึงคูณ 3 เลยนะครับ โดยอีกอันนึงนะครับก็คือการปรับ unit ระดับ mythic นะครับ ระดับสีรุ้งเนี่ยจาก damage บวก 25%เป็นบวก damage 30%นะครับผม Ice Dragon Queen ของเรานะครับ จะมีระยะการแช่แข็งมากสุดตอนนี้จาก 2 วิเป็น 4 วินะครับ แล้วก็คาตาคุรินะครับระยะการ slow นะครับ มากสุดนะครับจาก 2 วิเป็น 4 วิครับ Demon Paladin น่าจะเป็นตัวของแอสตานะครับ โดยสถานะติด curse นะครับ หรือว่าติดคำสาปนะครับเอฟเฟกเพิ่มขึ้นจาก 10%เป็น 20%นะครับ โดยตอนนี้นะครับ unit secret ทั้งหมดของมิติอาเทนิกนะครับbuff damage เพิ่มขึ้นจาก 10%เป็น 15%นะครับไฮบริดตอนนี้สามารถตีเบอร์โลอนิมี่ได้แล้วนะครับผม คือตัวท่าตุ่นเนี่ยสามารถโดนไฮบริดตีได้แล้วนะครับ แต่ว่า debuff ลบ 35%ก็คือตีเบาลง 35%นะครับ โดยธาตุ Ground นะครับก็จะถูก buff เป็น 35% damage แทนนะครับ ถ้าสมมุติว่าได้ตี unit ตัวตุ่นนะครับ ตอนนี้ unit ตัวตุ่นก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม Spirit เข้าไปใน Infinite Challenge Reward แล้วนะครับ ก็คือน่าจะ drop Spirit เพื่อที่จะได้เอาไปสุ่มนั่นเองนะครับ โดยอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ Artenic Secret Pity นะครับ หรือว่าการันตี Secret ของโลก Artenic นะครับ โดยทุก banner เนี่ย ตอนนี้นะครับจะมีทั้งหมด จะมีการันตีทั้งหมด 6,000 นะครับ ซึ่งผมมองว่าเยอะไหมก็เยอะ แต่ว่าตอนนี้มองว่ามันเป็นตู้ถาวร ฉะนั้น 6,000 ก็ค่อนข้างแฟร์อยู่แหละนะครับ ถ้าถามผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันเก็บใหม่เลยไหมอ๋อไม่เก็บใหม่นะครับ ไม่เก็บใหม่นะครับ stack เลยนะครับผม เออ ซึ่งอันนี้ดี อันนี้ดีนะครับสำหรับคนที่ย้อนกลับมาเล่นใหม่สำหรับคนที่spend ไปแล้วแบบใช้ไปแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะครับ Daily Weekly Quest การเปลี่ยน quest ประจำวันหรือ quest ประจำสัปดาห์นะครับ โดย Artenic Challenge Complete ตอนนี้จะนับเป็น Daily Weekly Quest นะครับ ก็คือน่าจะเป็น quest จากโลกหลักนั่นเองนะครับ น่าจะนับจากอันเดียวกันนะครับ ถ้าแปลผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีระบบใหม่นะครับ ก็คือเอาเพชรเนี่ย convert ก็คือแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญโทเค็นได้นะครับ โดยเราเนี่ยสามารถแปลงได้มากสุดนะครับ 20,000 เพชรต่อวันนะครับ 20,000 เพชรเราจะได้ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ไหนดูซิ น่าจะประมาณ 1,000ไหมครับ ก็คือมันน่าจะเป็น 3 อันคือน่าจะลิงก์กันนะครับ ไม่ได้แบบว่า คือสมมุติว่าคุณใช้อันนี้10,000อันนี้10,000ในตู้ที่ 3 แล้วก็ไม่สามารถแลกได้ ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะ โอเค ต่อไปเป็น โชคดีสุดสัปดาห์นะครับ ก็คือในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย ความโชคดีในการสุ่ม trade จะเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ โดยสาย free to play เนี่ยจะได้ Trade Luck เพิ่มขึ้นคูณ 2 เลยนะครับ ทุกๆวันหยุดนั่นเองนะครับ ก็คือระบบ trade ก็คือระบบนี้นะครับ ก็คือนี่ครับ เห็นไหม 2x Trade Luck Active นะครับ ก็คือตรงนี้ทำมาเพื่อโอเค มันจะได้สุ่มตัวของ Almighty ออกได้ง่ายขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออกของ trait ที่มัน rare มากขึ้นในช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็จะมี Trade Luck Indicator in Lobby when it's active อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะ อันนี้ก็ข้ามไปที่ อันนี้น่าสนใจมากครับ อันนี้คนดูผมแบบ hype มากคือ ผมมั่นใจว่าหลาย ๆ คนไม่คิดว่าจะมี ไม่คิดว่าจะมา แม่งมาแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับ คือ New Wish Banner นะครับ ก็คือถ้าแชทบางคนสงสัยว่า Wish คืออะไรนะครับ Wish ก็คือตู้น้ำพุ banner น้ำพุ ซึ่ง ไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะมาเว้ย เพราะว่าทุกคนจำได้ว่า โอเคนะตอนนั้นอะตู้เนี้ยมันเป็น ไคจู แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนด้วย สรุปเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนในอัปเดต 5.5 แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครพอจะดูออกก็เป็นตัวอะไรจากเรื่องอะไรบ้างก็สามารถเม้นต์กันใต้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นFast Summon นะครับ ระบบใหม่ New 50x Fast Summon นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เป็นอันนี้ เป็นระบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเป็นสำหรับคนที่ New Game Pass นะครับ for summoning 50x unit quickly นะครับ อาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่ามันจะ summon เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มีช่วงเวลาการ click delay ที่น้อยลงนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้แบบว่าสุ่มตัวได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มี auto skip rare unit นะครับผมก็คือในเกรดฟ้าเนี่ยก็คือจะ skip ทิ้งไปได้เลยประมาณนั้นนะครับ โอเค ในระบบของ Console Support ผมขอข้ามนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการแก้บั๊กนะครับ ก็คือ remove inventory item cap นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าในช่องนี้จริงๆ ผมก็ไม่ได้มีบั๊กนะครับ เออ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีบั๊กคือของที่มัน max อย่างพวกดาวพวกอะไรพวกนี้มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ข้ามไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม stack size of mini item for better performance นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงของชิ้นไหนเป็นพิเศษนะครับ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าคือเขาบอกว่า เพิ่ม stack size น่าจะเหมือนประมาณว่าสมมุติว่าอย่างนี่ อ๋อ นี่ไง โอเค เราเจอแล้ว Spirit Orb นะครับ จากตอนแรกปกติมันจะแยกเป็น 3 กองก็คือกองละ100อะไรแบบนี้ อันนี้ก็รวมเป็นกองเดียวเลย 350 จะได้ไม่งง จริงๆ ผมว่าไอ้พวก Solar Essence นี่ก็ควรรวมนะ เอาจริงๆนะ ถ้าถามผมอะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปfix trade ที่ getting stuck in trade lobby อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมคือเขาบอกว่า ซ่อมเรื่องที่ระบบ trade ซ่อมที่ trade ถูกติดอยู่ที่ Trading Lobby อาจจะหมายถึงว่าพอโยกมาโลกจริงแล้ว trade ไม่ได้ติดออกมาด้วยนั่นเองนะครับ อันต่อมาเป็น Damage Indicator นะครับ เป็นตัวเลขของ Damage นะครับ ตอนนี้สามารถ Disable ก็คือสามารถปิดแบบ Damage ทุกอย่างได้เลย คือมันจะมี Damage แยกครับ คือ Damage ปกติ Damage ไฟ Damage อะไร Damage คีอะไรพวกนี้ครับ คือสามารถปิดได้หมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปิดระบบ captcha ก็คือระบบพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์ ที่มัน test เป็น bot นะครับใน trade lobby ไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งก็โอเคครับ มันก็สะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีการแก้ bug อื่นๆอีกนะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็แนะนำให้ไปอ่านเองนะครับ โดย ท้ายที่สุดแล้วเขามีโค้ดแจกมาให้ 4 โค้ด เดี๋ยวยังไงผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะจบกันไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับอัปเดต 5.5 โอเค ยังไงก็วันนี้ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ